มาแล้วขอสวัสดีชาวเกมเมอร์นะวันนี้ก็เป็นรายการ ดี ซี จี จะไม่ใช่ได้แคสมิงนะอยู่ผมแนวฟ้านะวันนี้จะมา cast เกม The Corridor of Fear Hospital นะหรือทางเดินหลอนโรงพยาบาลนั่นเองนะก็ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเรานั่นก็คือเว็บ ร้านขายเกม Nova Game Steam นะร้านขายเกมแท้ราคาถูกส่งเร็วทันใจภายในหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะมี มีจำหน่ายทั้งเกม Steam Origin และ Uplay นะจะแล้วก็สามารถชำระเงินผ่าน เอส ซี บี ไทยพาณิชย์และ TrueMoney ได้นะครับก็ไปเล่นเกมกันเลยนะ เกมนี้ก็คุณคิวดีโดแคสซิมิ่งแนะนำให้ผมเล่นนะเขาก็ cast อยู่นะณเวลานี้นะ โอเคครับเราก็มาเล่นกันนะเขาส่งเขาอ๋อ What the fuck เออ What the What the fuck อะไรเนี่ย โอ้โหอะไรของมัน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เอง ร้อนใช่ไหม โอเคครับทางนี้มันมีทางลง อ่าแล้วกูแล้วแล้วแล้วต้องไปทางไหนอ่า what the fuck โอเคไป เอา ขึ้นดิ อ้าวไม่ขึ้น ทางเดินมันหลอนตรงไหนวะ ไม่เห็นหลอนเลยอะปัญญาอ่อน เกมกิ๊กก๊อกกันโหลกกันลาแค่นี้ โอ้ยวันดี โอ้ยอะไรวะโอ้เกมไม่ไม่เห็นหลอนเรื่องนี้เลยปัญญาอ่อน กิ๊กก๊อกกันโหลกกันลาแค่นี้เองเหรอ ไม่เห็นทำอะไรกูได้เลยโอ้ กากานะเกมนี้ เป็นแค่เกมกิ๊กก๊อกกันโหลกกันลาโหตอนแรกผมนึกว่าจะน่ากลัว ไม่เห็นน่ากลัวไง บนนี้มีอะไร What What is this อ๋อ อ๋อ มันมีสองทาง ทางนี้ไปแล้ว เขาใช่ป่ะ ทางนี้เราไปแล้ว แสดงว่าเราต้องไปทางนี้ แล้วมันไป What the fuck อะไรวะ โอ้มาไม่รู้มาเสียงมันเริ่มหลอนแล้ว เริ่มหลอนแล้ว โอ้ย อ่ะติดอีกอ้าวอ้าว อ้าว What the ไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอเคไป โอเค โอเคครับโอ้ชน โอเคไปไปไป ผมก็งงนะว่ามันคืออะไรอ่ะอ่ะ what นี่ฮะมันมีทางนึงนะทางนี้เราสามารถไปได้แต่ว่าไม่รู้ไปทางไหน มันไม่มีทางขึ้นไงมันไม่มีทางขึ้น แล้วเราจะต้องขึ้นแบบไหน บอกหน่อยได้ไหมว่ามันขึ้นเพื่ออ้าวเกมหลุดอ้าว มา